ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางช่องของเรานะครับ เทพพาเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จากโคราชนะครับ มุ่งเดินทางสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็จะเป็น วนอุทยานปราณบุรีนะครับ
ซากุระเมืองไทย
ครับชมบรรยากาศของ บริเวณลานจอดรถนะครับ ที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่ก็ ร่มรื่นดีนะครับ สะดวกสบายนะครับ ที่จอดรถก็มีเยอะนะครับ มีทั้งที่ล้างจานแล้วก็ห้องน้ำ สะอาดนะครับ สะดวกสบายนะครับ ใครที่จะมาตั้งแคมป์พักแรมก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับร่มรื่นดีนะครับ ที่จอดรถก็ มีให้บริการเยอะนะครับ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ใกล้กับชายหาดนะครับ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น ริมชายหาดที่สะอาดนะครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่สะดวกสบายในการตั้งแคมป์นะครับ นะครับ
แท้ไม่แท้ไม่รู้แต่มาที่งาน
ดีอีกอย่างก็คือการที่ทางวนอุทยานสามารถที่จะ อนุญาตให้ประกอบ อาหารได้นะครับ นี่ครับ ถ้าไปที่อื่นอาจจะห้ามนะครับ แต่ที่นี่ก็ อนุญาตให้ประกอบอาหารกินได้นะครับ สะดวกสบายครับนะครับ ใครที่มาเที่ยว ประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาตั้งแคมป์ก็อย่าลืมนะครับวนอุทยานปราณบุรีนะครับนี่นะครับ ชมบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณชายหาดของ วนอุทยานปราณบุรีกันนะครับ วันนี้ เป็นวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชานะครับ วันนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็มาปะปายนะครับหน้าแปลกๆก็เยอะนะครับ นะครับก็ชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศของชายหาด วนอุทยาน ปราณบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไปชมบริเวณชายหาดครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับนะครับรอบๆนะครับ บริเวณที่นักท่องเที่ยวจะมาตั้งแคมป์กันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมนะครับบรรยากาศของ ชายหาดนะครับ
แล้วใครจะไปลงน้ำได้
บริเวณโดยรอบนะครับ เต็มไปด้วยป่าสนนะครับร่มรื่นนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็น เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นช่วงของน้ำลงนะครับ น้ำลงไปเยอะนะครับนะครับ ถ้าตอนเย็นน้ำจะขึ้นก็ เราก็จะ ได้เล่นน้ำ อยู่ใกล้นะครับตอนนี้ เก้าโมงเช้านี่น้ำจะลงไปนะครับ ส่วนใหญ่คนจะมาเล่นน้ำในช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงของน้ำขึ้น นะครับ วนอุทยานปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านที่มาตั้งแคมป์นะครับก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับ มีห้องน้ำที่ล้างจานก็สะดวกนะครับที่จอดรถสะดวกนะครับที่ตั้งแคมป์ก็มากมาย
ปูล้มอย่าไปหา
แล้วก็สามารถประกอบอาหารทานได้เลยนะครับ มีร้านค้าสวัสดิการอยู่ภายในนะครับ ซื้อข้าวซื้อของได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ สำหรับสายตั้งแคมป์ที่จะมาประจวบก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ช่วงเช้าจะเป็นช่วง น้ำลงนะครับ จะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับจะต้องลงลงไปลึกนะครับนะครับ
ไหนมันไม่หนีบอ้วน
ชายหาดก็ยาวนะครับ สามารถเล่นน้ำได้ เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงน้ำขึ้นก็คือช่วงเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาเล่นน้ำเยอะนะครับ นะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ชดเชยวันวิสาขบูชานะครับ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ
กระโปรงหนูนะไปนางลง
ถือว่าสวยงามนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาตั้งแคมป์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ไม่ควรพลาดนะครับวนอุทยาน ปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ